ผลงานของเด็กๆครับ กลุ่มนี้ก็รอ อดใจเพื่อจะเล่นน้ำนะครับต้องตั้งใจทำงานหน่อยนะครับ
สี
ตั้งใจหน่อยนะครับ
ครูบอกให้ถอดป้ายชื่อแล้ววางป้ายชื่อไว้ไหนอะ
เดี๋ยวฉันยังไม่ได้บอกให้เธอถอดเลยคอยสิ คอยยังไม่ได้ให้เล่น
ยังไม่ได้เลยนะไม่มีใครมีคนตักชุดเลย
ยังไม่ได้ให้เล่นให้เตรียมชุดไว้ก่อน นะครับให้อยู่แถวนี้ก่อน นะ ไป
ความเห็นเขาลงจากน้ำ
ตรงนี้ก็เป็นแก๊ง อดีตเป็นแก๊งลูกหมูตอนนี้เป็นคุณน้าหมูหมู สามตัวประกอบไปด้วยคุณเฟิร์นเฟิร์นไหนดูหน้าหน่อยสิเฟิร์นเฟิร์น ไม่ใช่ลูกหมูก็เลยไม่หันคุณโจ๊ก นี่เขาไม่เป็นแล้วซีซี ไม่หันเนี่ยใช้ นี่คุณแองจี้นะครับอันนี้คุณอีกของเรานะครับ
แสดงว่าหุ่นเราเหมือนวัวดิ
ตรงระเบียงตรงนี้นะครับก็จะเป็นมุมที่สวยร่มเย็นนะแต่ก็ลมก็จะพัดมาถึงตรงนี้นะครับ ที่งานได้เลยนะครับ ก็อนุญาต ว่าเล่นน้ำนะครับตามอัธยาศัยเลย ก็ไปเล่นน้ำกันแล้วนะครับ